สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีภารกิจใหม่ของเล่นสุดสนุกสุดแสนมันที่ไปขโมยมาจากบ้านน้องนโมอีกแล้วนะครับ ของเล่นวันนี้ก็คือ
ขโมยของเขามาแล้วชอบชื่นมาก
Water Head Challenge Water Head Water ก็น้ำ Head ก็หัวนี่แหละครับ Water Head ก็
น้ำที่ไหลลงจากหัว
ใช่ นี่ เราจะมีหมวกใบนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ใส่น้ำอยู่บนหมวกอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเติมน้ำลงไปในนี้ แล้วก็มี แท่งเสียบนี่นะครับ เสียบอยู่อย่างนี้ มันจะมีเพียงอันเดียว ที่มันจะปล่อยน้ำลงมาใส่หัวเรา
ที่ อ๋อ เหมือนกับว่าเราจะเอาเอาแท่งๆเนี้ยนะคะเสียบให้รอบอันนี้เลยนะคะจากนั้นเราก็จะดึงทีละอันทีละอันดูว่าใครจะดึงใครจะเจอแจ็คพอตอะไรอย่างนี้
ใช่
เดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้คือที่หมุนของเรานะครับ โอเค เรามาเติมน้ำกันดีกว่า
ซึ่งน้ำสีสันสวยงามมาก
น้ำ น้ำ
น้ำมีสองแก้วนะคะมีน้ำแดงกับน้ำเขียว
น้ำเปล่าธรรมดาไปใช่ไหมครับ ตอนนี้อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะ
น้ำเปล่าเราจะไม่เล่น
เติมน้ำแดง เราจะเติมรอดไหมแค่เติมเราจะรอดไหมเนี่ย เราเติมยังไง เทเลย
มันจะหกไหมคะ
หกครับ
งั้นพี่เติมให้ค่ะ
เติมน้ำก่อนนะครับ แค่นี้ก็เลอะเทอะ
เอ้า
อ๋ออ๋อเราต้องเสียบก่อน <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่รู้ ไม่รู้จะพูดผิด เราต้องเสียบให้ครบก่อนถึงจะเติมได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะมันต้องมันต้องมันต้องใส่ตรงหมวกก่อนค่ะ ไม่งั้นจะออกรูอ่ะ
มันต้องเสียบก่อน มันเสียบก่อน มันต้องเสียบก่อน
เรามาเติมน้ำกันเลยนะคะ
เติมน้ำก่อนนะครับ เสียบไม้เข้าไปให้ ให้ครบวางเลยนะ เป็นสองลวด
โอเค
โอเค โอ้โห เต็มเปี่ยม
เต็มเลยค่ะเต็มเต็มเอียดเลยค่ะ
ออกออกนิดนึง ออกนิดนึง ไม่งั้นคนไม่โดนจะเละเทะไปก่อนคนโดน
ปิดเลยนะคะ ปิดฝา
โอเค เต็มเปี่ยม
จากนั้นก็ ปิด
ประกอบเข้ากับหมวกนะครับ
โอเคเนาะ
อัลล่า อัลล่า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  เราพร้อมแล้ว Water Head Challenge เราพร้อมแล้ว เราจะยกยังไงให้มันปลอดภัยกับชีวิตเรา
โอ้เลยค่ะคนแรกค่ะ
นี่นะครับ
น่ากลัวมากอ่ะ <laughs> คือถ้ามันเป็นน้ำเปล่ามันยังไม่ค่อยน่ากลัวนะคะแต่ดันเป็นน้ำสีสีเนี่ยแหละค่ะ
นี่ นี่เห็น เห็นหมวกเราไหม เห็นหมวกชัดเจนไหม นี่หมุน พร้อม พร้อมไม่พร้อม ใช้ยังไงอ่ะ ไม่ต้องรัดก็ได้เนาะ
ไม่ต้องล้างค่ะ
ไม่ต้องรัดก็แปลกๆนิดนึงนะ เออ มันเลื่อนอ่ะ มันเลื่อนอ่ะ
ไม่อยู่ใกล้ดีกว่านะคะเดี๋ยวจะกระเด็นกระดอนโดนใส่นะคะ
โอเคครับ โอโอเคพัดทางให้เขา ตั้งตรงอยู่บนหัว
เอาหมุนเลยค่ะ
โอเคพร้อม
หนึ่ง
โอเค
หนึ่งหนึ่งอันค่ะ
อ่ะ เออ
อ่ารอด
ลำบากเอ้า
น่ากลัว ไม่เล่นได้ไหมคะ
แค่นี้ก็เยิ้มแล้วดู อาบน้ำใหม่อย่างเดียวเลยนะครับบอกตรงๆบอกโกงๆ
พี่หมุนนะคะ อะไรอ่ะ
Skip turn อ้าวข้าม
จริงเหรอคะ
ที่โกงวะเนี่ย
ไม่ได้ขี้โกงใช่ไหมคะน้อง
โอเค
หนึ่งทีค่ะ
ดึง
ว้า
อ่า
รอด อ่ะตามพี่วิก
โอเค จริงๆต้องเล่นกันหลายๆคนเนาะถึงจะถึงความโหดร้าย
อีกแล้วอ่ะอะไรอ่ะคืออะไร
Pull หนึ่ง pin and spin again
ฮะ
<laughs>
เราต้องเล่นสองรอบเหรอคะใช่ไหม
ใช่แล้วครับใช่ไหม pull หนึ่ง pin and spin again ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อันก็
Pull สอง pin แปลว่าต้องดึงสามครั้งนะทั้งหมดแล้วโอเคครับตามนั้นอนุมัติ
อืม
เหลืออยู่หกอันนะครับพี่วิกจะดึงไปสามนะครับ
ใจร้าย
เริ่มได้ ไม่ต้องถึงสามอ่ะ ดึงอันเดียว เดี๋ยว มีใครฆาตกรรมพี่วิกวะเนี่ยเงยหน้าให้ดูหน่อยสิดูมือสิโชว์มือให้น้องดูหน่อยสิ เอาเป็นว่าเราจะเล่นรอบเดียวแล้วก็จบกันไปเลยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะเราจะเล่นกันสองรอบ น้องๆค่ะ อยากจะบอกว่า น้ำเยอะมากค่ะเห็นแก้วอย่างนี้นะคะ ไหลอาบลงไปทั้งตัวเลยค่ะ พี่ไม่อยากลุกให้ดูค่ะ ว่าข้างล่างเจอแฉะแค่ไหน
ข้างล่างเหมือนมีการฆาตกรรมมากแบบ น้ำสีแดงกระจายเลือดอาบเละเทะมาก
น้าโอค่ะตาน้าโอค่ะ
เอางี้เราไม่หมุนแล้วเราต่อให้โอ้โหผมเผิมไปหมดเละเทะ เราต่อให้เราต่อให้เอางี้ น้าโอจะดึงสองพี่ดึงหนึ่งน้าโอดึงสองพี่ดึงหนึ่งนี้ดีกว่าไหม
พี่ยังต้องดึงอยู่
ไม่งั้นก็เอาน้ำเทใส่หัวน้าโอเลยสิครับงั้นก็
เดี๋ยวพี่จะใส่น้ำสีเขียวต่อไป
บอกแล้วบอกแล้วว่าไม่เล่นไม่เล่น ไม่สีไม่สี ตัวก็บัเจื้อเปิ้ล
ดูตัวพี่วิกดิ
ตัวบัเจื้อเปิ้ลมาสีมาสี เบาเบาเบาอย่าทำอะไรด้วยความแค้นนะคะพอแล้วค่ะ จงทำด้วยความรักกับเพื่อนมนุษย์นะคะ โอเค น้าโอดึงสองพี่วิกดึงหนึ่งนะครับ แค่ใส่หมวกก็เลอะเทอะแล้วบอก พร้อมไม่พร้อมโอเค อันแรกอันแรก โอเค อันที่สอง
ไอ้สอง
โอเค อ่ะสองหนึ่งสองหนึ่ง <laughs> คนดวงดีนะมันยังไงมันก็ดีอ่ะบอกเลย น้องต้องมีจิตใจ
เสียใจอ่ะ
น้องต้องมีจิตใจที่ดีนะครับคนทำดี อันเดียวดู เป็นเกมที่สนุกมาก นี่ยุติธรรมสุดๆ
ดูสิคะ
เละเทะ
คือพูดไม่ออก โดนสองรอบเต็ม
จบง่ายมากแล้วเราคิดว่ามันจะนานแล้วมันจะจบยากมาก ใครเคยบอกว่า สวยใสไม่มีแล้วตอนนี้ไม่เหลือแล้ว สบายใจได้ กลายเป็นแม่มดเขียวแดงไปแล้วนะครับ ยอมแพ้หรือยัง โอเคครับ <laughs> ใครเห็นความทุ่มเทของพี่ใครสงสารก็ คอมเมนต์กันไว้นะครับอยากให้พี่วิกทำอะไรแล้วก็รู้สึกยังไงก็บอกเรามานะครับอยากให้เราเล่นเกมอะไรใครอยากจะท้าเราแข่งอะไรก็บอกมา วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับให้พี่วิกผู้โชคร้ายวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เย้